ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการพบเภสัชกร ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร มน. FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษา สร้างปัญญาสู่มวลชน ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 18.30 ถึง 19.00 น.นะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ดิฉันเภสัชกรหญิงสุดาพร วงศ์วาน จากภาควิชาเภสัชเคมีและเภสัชเวช คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ศิรินทร วิสุทธานันท์ เป็นผู้ช่วยรวบรวมข้อมูลนะคะ และวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เภสัชกรสมศักดิ์ วงศ์วานนะคะ ที่จะมาช่วยนำสาระความรู้ดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศกำลังเริ่มหนาวเย็นนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีอาการแพ้อากาศ มีอาการไอนะคะ เพราะงั้นวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องของยาแก้ไอนะคะ ซึ่งเป็นยาแก้ไอสมุนไพรนะคะ มาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ อาการไอนะคะ เป็นกลไกที่ตอบสนองของร่างกายนะคะ ต่อสิ่งที่ผิดปกติในทางเดินหายใจนะคะ อาจจะเริ่มจากมีการกระตุ้นนะคะ ตัวรับสัญญาณการไอ หรือมีการระคายเคืองในบริเวณทางเดินหายใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหลอดลมนะคะ ก็จะทำให้เกิดการตีบแคบอะค่ะ ของหลอดลม แล้วก็เกิดอาการไอได้นะคะ ที่อาการไออะค่ะ ก็จะแบ่งเป็น2ชนิดนะคะ ตามระยะเวลาของการเกิดอาการไอนะคะ ซึ่งก็จะมีอาการไอแบบฉับพลันนะคะ มีระยะเวลาของอาการไอเนี่ยน้อยกว่า 3 สัปดาห์นะคะ ส่วนใหญ่อาการไอแบบฉับพลันเนี่ย ก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ อย่างเช่นเป็นไข้หวัดนะคะ ก็อาจจะมีอาการไอขึ้นได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าอาการของไข้หวัดเนี่ยดีขึ้น อาการไอก็จะค่อยๆทุเลาแล้วก็หายไปนะคะ ที่อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นอาการไอแบบเรื้อรังอะค่ะ อาการไอแบบเรื้อรังก็จะมีระยะเวลาของอาการไอเนี่ยติดต่อกันหรือต่อเนื่องกันนะคะ ตั้งแต่ 3 สัปดาห์จนไปถึง 6 ถึง 8 สัปดาห์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุของอาการไอเรื้อรังเนี่ย อาจจะเกิดจากโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากการรับประทานยาโรคความดันโลหิตสูงบางชนิดก็ได้นะคะ อาจจะเกิดจาก โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะหรือว่าโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังนะคะ โรคหอบหืดนะคะ อาจจะเป็น สาเหตุจากวัณโรคปอดนะคะหรือว่าการมีกรด ไหลย้อนนะคะก็ทำให้เกิดอาการไอแบบเรื้อรังได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาการไอเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเพียงอย่างเดียวนะคะแต่อาจจะเกิดจากสาเหตุหลายๆสาเหตุด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ฟังนะคะหรือว่าท่าน ที่มีอาการไอเรื้อรังเนี่ยนะจำเป็นจะต้องได้รับการ ตรวจรักษานะคะตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะแล้วก็ทำการรักษาตามสาเหตุของอาการไอนะคะ ที่การรักษาที่สำคัญที่สุดอะค่ะก็คือการ หาสาเหตุของอาการไอนะคะแล้วก็ รักษาตามสาเหตุนะคะซึ่ง ถ้าหากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการไอจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะเช่น อาจจะเป็นไข้หวัดนะคะมี อาการหลอดลมอักเสบนะคะหรือมีอาการไอที่ไม่มากนะคะก็อาจจะ ได้รับ ยารักษาบรรเทาอาการไอ นะคะหรือว่ากรณีที่ มีอาการไอแบบมีเสมหะ นะคะเสมหะข้นเหนียวนะขับออกจากหลอดลมได้ยากก็อาจจะให้ยาละลายเสมหะได้นะคะ แต่ถ้าหากว่า ผู้ป่วยเนี่ยนะคะได้รับยาละลายเสมหะไปแล้วแต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นนะคะภายใน1สัปดาห์นะคะก็ควรที่จะกลับไปพบแพทย์นะคะเพื่อหาสาเหตุแล้วก็รักษาตาม สาเหตุนะคะ หรือถ้าหากว่าพบอาการติดเชื้อแบคทีเรียอย่างเช่น เสมหะนะคะมีการเปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวนะคะก็ แพทย์ก็อาจจะให้ยาต้านจุลชีพร่วมด้วยนะคะนี่ก็เป็น เรื่องของอาการไอ นะในเบื้องต้นนะคะที่อยากจะถามเภสัชกรสมศักดิ์ค่ะว่า มีแนวทางปฏิบัติตนยังไงนะคะในขณะที่ อาจจะมีอาการไออยู่
ครับผมครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ พอดีวันนี้ก็ได้รับเกียรติมาร่วมรายการนะครับ ก็จากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มานะครับก็ ผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับคือร่างกายมนุษย์เราเนี่ยจริงๆมันมีระบบในการ จัดการแล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเอง อยู่แล้วนะครับ คือทางที่ดีที่สุดก็คือ ในการปฏิบัติตนขณะไอนะครับเราควรหลีกเลี่ยง การสัมผัส อากาศ ที่มีความเย็นนะครับอย่างเช่นว่าการสัมผัสจากเครื่องปรับอากาศหรือพัดลมโดยตรง ตรงนี้เพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดการหลอดลมเราหดตัว มักจะทำให้เกิดอาการไอได้ขึ้นนะครับนะทีนี้ พอเราทำร่างกายให้อบอุ่นดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆนะครับรับประทานอาหารที่ครบ5หมู่ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอทุกวัน แล้วนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมีการปิดปากปิดจมูกเวลาไอและล้างมือทุกครั้งนะครับที่มีการไอที่มีเวลาเอามือไปป้องปากเวลาไอมากๆนะครับ จริงๆแล้วขั้นต้นอยากแนะนำให้ท่านผู้ฟังปฏิบัติตัวตามนี้ก่อน ซึ่ง โดยหลักการแล้วอย่างเชื้อหวัดเชื้อไวรัสเนี่ยประมาณ1อาทิตย์นะครับก็ร่างกายก็สามารถจัดการได้อยู่แต่ทีนี้เมื่อ เกิน1สัปดาห์ขึ้นมาแล้ว เมื่ออาการไม่ดีขึ้นเนี่ย ยาจะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยเรานะครับ ทีนี้พอ พูดถึงเรื่องยา ยาในกลุ่มบรรเทาอาการไอมันจะมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆนะครับที่เราใช้กันอยู่ในทางการแพทย์นะครับ กลุ่มที่1ก็คือยาระงับอาการไอหรือยาลดอาการไอ ตัวนี้แพทย์หรือเภสัชจะเป็น คนพิจารณาจ่ายในกรณีที่ มีการไอแห้งๆโดยยากลุ่มนี้มันจะออกฤทธิ์โดยการไป กดสมองในส่วนที่ควบคุมอาการไอนะครับซึ่งยากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มยาอันตรายโดยที่คนที่เลือกใช้ก็จะเป็นแพทย์นะครับ พวกนี้ เหมาะสำหรับพวกที่ไอแห้งๆไม่มีเสมหะนะครับส่วนยากลุ่มที่2คือยาขับเสมหะ กลุ่มพวกนี้ก็จะสามารถหาซื้อตามร้านยาทั่วๆไปได้นะครับเป็นยากระตุ้นการทำงานของ เยื่อบุในทางเดินหายใจ ทำหน้าที่ในการกำจัดเสมหะและก็เพิ่มปริมาณเสมหะนะพอเสมหะเรามีปริมาณเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เราไอเอาเสมหะออกมาได้ง่ายขึ้น ยาพวกนี้จึงเหมาะกับกลุ่มที่มีเสมหะ มากๆนะครับ และกลุ่มที่3นะครับเป็นยาละลายเสมหะ โดยยากลุ่มนี้จะเป็นตัวที่ช่วยลดความเหนียวของเสมหะ ทำให้ร่างกายเราขับเสมหะออกมาง่ายขึ้น การ เลือกยาพวกนี้ชนิดนี้ควรจะเลือกโดยใช้กับคนไข้ที่มีเสมหะมากๆนะครับแล้วก็อาจจะนิยมร่วมกับใช้ยา ชนิดที่2ที่เป็นยาละลายเสมหะร่วมกับยาขับเสมหะไปพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าหากว่าผู้ฟังบางท่านน่ะค่ะอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบรับประทานยาเม็ดหรือยาแผนปัจจุบันน่ะค่ะ
ครับ
อาจจะอยากทานยาสมุนไพรอาจจะชอบแบบจิบยาสมุนไพรหรือว่ารับประทานยาสมุนไพรมากกว่าจะมีข้อแนะนำหรือมีคำแนะนำเกี่ยวกับยาสมุนไพรที่เป็นยาแก้ไอไหมคะ
ครับผม ก็จริงๆอย่างที่บอกครับคือกลุ่มขั้นต้นที่เราคุยกันนั้นจะเป็นพวกกลุ่มยาแผนปัจจุบันแต่ทีนี้เราจะมีทางเลือกซึ่งไทยเราเนี่ยเราจะเด่นในเรื่องของยาสมุนไพรนะครับ ซึ่งยาสมุนไพร หรือกลุ่มยาแก้ไอสมุนไพร ในทางการแพทย์เรามีใช้หลากหลายเลยนะครับ อย่างยาแก้ไอสมุนไพรที่เป็นตำรับ สมุนไพรส่วนใหญ่นะจะเป็นกลุ่มพวก ส่วนประกอบในเรื่องของผลสมอไทยสมอไทยนะครับผลสมอพิเภก แล้วก็มะขามป้อมมะแว้งต้นมะแว้งเครือพวกนี้จะมีฤทธิ์ในเรื่องของช่วยบรรเทาอาการไอมันจะทำให้เสมหะที่เหนียวฮะช่วยขับออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงมีฤทธิ์แก้กระหายน้ำทำให้สดชื่น แล้วยาพวกนี้ยังช่วยเจริญอาหารด้วยนะครับ ช่วยย่อยอาหารกระตุ้นการขับถ่าย นอกจากนี้ฮะยังพบว่าในสูตรตำรับ บางสูตรที่มีการปรุงรสซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีรสหวานสรรพคุณช่วยทำให้ชุ่มคอเมื่อทำให้เรา ดื่มน้ำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ อย่างเช่นพวกนี้จะเป็นพวกกลุ่มรากชะเอมเทศแล้วก็ ผลหล่อฮักก๊วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นกลุ่มพวกนี้นะฮะ ซึ่ง พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนประกอบของหลายๆสมุนไพรที่อยู่ในตำรับเดียวกันนะครับ ซึ่งยาแก้ไอที่มีสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการไอทำให้ชุ่มคอ แล้วก็ลดความเหนียวของเสมหะทำให้ร่างกายขับเสมหะออกมาได้ง่าย วิธีใช้ยาพวกนี้ ส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้เป็นการรับประทาน โดยการตวงนะครั้งละ1ช้อนชาแต่เราพบว่าส่วนใหญ่นะครับคนไข้หรือหลายๆคนคนไทยเราจะชินกับการจิบยา ซึ่งการจิบเนี่ยจริงๆเราไม่แนะนำนะครับบางครั้งจิบมากยกมากได้มากจิบน้อยได้น้อยปริมาณยาจะไม่แน่นอนนะครับเลยแนะนำว่าต้องมีการตวงนะครับ รับประทานครั้งละ1ช้อนชาทุกๆ4ชั่วโมงได้นะครับ ที่เหตุผลที่เราไม่แนะนำให้พวกเราจิบกันนะครับคือบางครั้ง การจิบถ้าได้ปริมาณมากเกินไปอย่างยาบางตำรับเนี่ยคนที่มีธาตุเบาอาจพบว่ามีการท้องเสียได้นะครับ ซึ่งพวกนี้อาจจะเป็นผลจากผลข้างเคียงของมะขามป้อมที่เป็นส่วนประกอบทำให้คนไข้ท้องเดินได้นะครับท้องเสียได้ เนื่องจากว่าตัวฤทธิ์มะขามป้อมเองนะมันมีฤทธิ์เป็นยาระบายนะครับ นอกจากนี้นะฮะเราบางตำรับที่มีการปรุงแต่ง มีสูตรน้ำตาลทำให้เป็นแต่งสารแต่งหวานด้วย ถ้าเราจิบปริมาณมากเกินไปก็อาจจะมีผลในเรื่องของการคุมน้ำตาลอย่างคนไข้บางกลุ่มอย่างเช่นพวกเบาหวานที่ยังคุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถึงเป็นเหตุผลว่า ควรจะแนะนำให้มีการตวงขนาดยาที่แน่นอนนะครับไม่แนะนำให้จิบนะครับ แล้วมันจะมีบางตำรับที่ มีการผลิต ปรับปรุงสูตรให้เป็นยาอมนะครับให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับพกพาสะดวก แต่ว่ายาแก้ไอกลุ่มนี้จะมีรสเปรี้ยวนะครับ มีข้อแนะนำในการใช้ยากลุ่มพวกยาอมก็คือไม่แนะนำให้อมบ่อยๆหรืออมค้างไว้ภายในช่องปากนะครับ เพราะการอมค้างนานๆเนี่ย เมื่อเม็ดยามันกร่อนหรือเกิดการละลายภายในปากเม็ดยามันมักจะมีผิวสัมผัสที่ไม่เรียบนะครับ หรือมีความสากขรุขระนะครับบางทีพวกนี้มันจะไป ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุช่องปากได้นะครับก็อาจจะเกิดแผลตามเยื่อบุอ่อนต่างๆตรงในช่องปากหรือในกระพุ้งแก้มนะครับ ซึ่ง ถ้าการลดผลข้างเคียงเกิดจากการใช้ยากลุ่มนี้ ทางเภสัชจะแนะนำว่าควรใช้ด้วยวิธีการรับประทานแบบยาเม็ดไปเลยนะครับ คือกลืนลงไปทั้งเม็ดหรือดื่มน้ำตามไปเลยนะครับหรือบางครั้งอาจจะเคี้ยวยาไปเลยแล้วก็ดื่มน้ำกลั้วปากตามนะครับ เพื่อลดอาการไม่ให้ยามันตกค้างตามซอกฟันหรือภายในช่องปากตรงนี้ได้นะครับ เราจะคุ้นอีกอย่างหนึ่งในท้องตลาดนะครับแล้วก็คนไทยเราจะคุ้นมากก็คือที่คุ้นเคยกันอย่างเช่นว่าเป็นพวกยาแก้ไอน้ำดำเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านคงจะเคยรับประทานยากลุ่มนี้นะครับ ซึ่งยาพวกนี้จะมีอยู่2แบบ แบบแรกเป็นยาแก้ไอน้ำดำที่มีฤทธิ์กดอาการไอนะฮะ อย่างที่เรียนกับท่านผู้ฟังขั้นต้นว่า ยา สมองมันจะมีส่วนควบคุมการไอยาพวกนี้มันจะไปกดศูนย์ควบคุมการไอนะครับ ตัวยาสำคัญตัวนี้อาจจะเป็นชื่อทาง ก็เรียกว่า ทางสามัญนิดหนึ่งนะครับก็เป็นตัว Camphorated Opium Tincture นะครับไอพวกนี้มันจะเป็นตัวยาสำคัญที่ไปกดศูนย์ไอนะครับ พวกนี้อย่างที่เรียนไปขั้นต้นว่ามันจะเหมาะกับอาการไอแห้งๆสำหรับยาที่ไปกดอาการไอนะครับไม่เหมาะสำหรับกลุ่มที่มีเสมหะนะฮะ คือมันจะไประงับ ควบคุมให้เราสั่งให้เราหยุดไอแต่บางครั้งพอมีเสมหะเรามันจะไม่ได้ถูกขับออกมานะครับซึ่งบางทีเสมหะออกมาคั่งอยู่ในหลอดลมเยอะๆก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ซึ่ง หลังๆก็เลยมีการนำกลุ่มยา แบบละลายเสมหะมาผสมกับยาพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ช่วยทำให้เสมหะที่ข้นเหนียวนะถูกขับออกมาง่ายขึ้นนะครับ ยาแก้ไอน้ำดำอีกแบบหนึ่งคือมีตัวยาสำคัญชื่อ ซัลโฟกัวเอียคอนะครับชื่อมันจะฟังยากๆหน่อยนะครับเนาะ กลุ่มนี้ แล้วก็จะมีรากชะเอมเทศหรือ Glycyrrhiza ซึ่งมีสารกลีเซอรีนทำให้มีรสหวาน ช่วยทำให้ชุ่มคอนะฮะ พวกนี้จะทำให้มีเสมหะอ่อนนุ่มพอเสมหะเราคนเราอ่อนนุ่มมันจะถูกขับออกมาง่ายขึ้นนะครับก็จะลดอาการไอได้นะฮะ ซึ่งเหล่านี้ก็อย่างที่บอกว่า เป็นอีกช้อยทางเลือกหนึ่งในการเลือกใช้ยาสมุนไพรที่มาช่วยในเรื่องของอาการไอนอกเหนือจากยาแผนปัจจุบันนะครับ นี่ก็เป็นสาระดีๆนะครับที่เกี่ยวกับอาการไอและก็ยาแก้ไอซึ่ง เป็นช่วงอากาศช่วงพอดีช่วงนี้ที่ประเทศไทยเราเริ่มมีอากาศหนาวเย็นนะครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆท่านคงจะต้องได้เลือกใช้ยาแก้ไอ พวกยาสมุนไพร ที่เอามา บรรเทาอาการไอนะครับซึ่งจะได้เป็นเกร็ดความรู้ที่เราจะได้ใช้ยาได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนตอนนี้ผมจะเริ่มรู้สึกไอคันๆระคายคอแต่คงอาจจะต้องขออนุญาตไปหายาแก้ไอจิบสักหน่อยนะครับ
ค่
อย่างที่ว่าจิบไม่ได้นะครับเนาะต้องเราต้องตวงนะแม้แต่เภสัชเองบางทีก็เคยชินกับการจิบก็ต้องไปหายาแก้ไอมารับประทานสักหน่อยแล้วนะครับผม
ค่ะถ้างั้นวันนี้นะคะดิฉันเภสัชกรหญิงสุดาพรวงศ์วานนะคะและเภสัชกรสมศักดิ์วงศ์วานนะคะก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกับรายการพบเภสัชกรใหม่นะคะในวันศุกร์หน้านะคะเวลา
ครับผม
18:30 น.ถึง 19:00 น.นะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวรมน. FM 107.25 MHz นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม